สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม คลิปนี้มาพ้อกับผมนะครับผม เซลล์รักษ์คูโบต้าเอเชีย คูโบต้าบ้านดุง พี่น้องนะครับ เซลล์รักษ์ย่างมาพ้อนางฟ้านะครับผม ตัวนี้เป็นรถปี 67 นะครับ รถปี 67 เบิ่งดูพี่น้องนะครับ จักชั่วโมงนี่ 100 ชั่วโมงนะครับ รถปี 67 นะครับ 100 ชั่วโมงนะครับผม รถกับโครงกันอ้อยนะครับผม ราคาเงินสดพี่น้อง ตัวนี้จัดพิเศษเลยนะครับ ราคาเงินสด 245,000 บาทนะครับ 245,000 บาทนะครับ รถกับโครงกันอ้อยนะครับผม ดาวน์ได้นะครับผม ผ่อนงวดน้อยเดือนละ 2,000 งวดใหญ่ 220,000 นะครับผม หรือว่าจะผ่อนเป็นรายเดือนก็ได้นะพี่น้องเด้อ รายเดือนเดือนละ 3,000 4,000 นะครับ 72 งวดนะครับผม บ่ต้องมีดอกงวดน้อยงวดใหญ่ ผ่อนเป็นรายเดือนเดือนละเทื่อก็ได้นะครับผม 72 งวด บ่ต้องเบิ่งหยังหลายนะครับ งามๆ นะครับผม ว่าเป็นรถใหม่พี่น้องนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ 100 ชั่วโมงนะครับ 109 ชั่วโมงนะครับ รถปี 67 ผู้ใดสนใจนะครับ รุ่นน้อยๆ เอาไว้ถ้าเข้าร่องอ้อยนะครับ หรือว่าร่องมันนะครับผม ผู้ใดสนใจคันนี้ก็โทรหาเซลล์รักษ์ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0610738681 นะครับผม หรือว่าอยากให้เซลล์รักษ์รีวิวรถรุ่นใดให้ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้คือเก่านะครับผม หรือว่าอยากได้รุ่นใหญ่ๆ ขึ้นมาแหน่หน่อยนะครับ B24 B27 นะครับ ก็มีนะครับผม เดี๋ยวเซลล์รักษ์พามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ B24 นะครับผม 21 มีสองคันนะครับ 21 บวกโครงกันอ้อยมีสองคัน แต่คันนี้งามสวยนางฟ้านะครับผม ถ้าเอาไปก็คือบ่ต้องเฮ็ดหยังละพี่น้อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันของน้ำมันเครื่อง ส่งมอบได้เลยนะครับ 245,000 บาทนะครับ โทรหาเซลล์รักษ์ได้เบอร์โทรศัพท์ 0610738681 นะครับผม ถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม หรือว่าอยากให้เซลล์รักษ์พาเบิ่งรถรุ่นใดก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เซลล์รักษ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ